วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be number one โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยปัจจุบันเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียน สามพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คนมีความมุ่งมั่นสนับสนุนกิจกรรมของชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be number one เพื่อพัฒนานักเรียนให้ค้นพบตนเองนำความถนัดมาใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น ศูนย์เพื่อนใจ To be number one มีบริการให้คำปรึกษาแบบเพื่อนช่วยเพื่อนจัดกิจกรรมพัฒนา อี คิว เพื่อให้สมาชิกมีทักษะการดำเนินชีวิตค้นหาและเข้าใจตนเองมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ปัจจุบันจังหวัดลำปางมีสมาชิก To be number one หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คนมีชมรมในสถานศึกษาชุมชนสถานประกอบการสำนักงานคุมประพฤติสถานพินิจและเรือนจำมีศูนย์เพื่อนใจ To be number one เจ็ดสิบแปด แห่ง จากนั้นพระราชทานเข็มแก่ผู้ถวายเงินสนับสนุนโครงการ To be number one และพระราชทานเงินดังกล่าวเพื่อนำกลับไปดำเนินกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมกันนี้พระราชทานพระอนุญาตให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดลำปางซึ่งมุ่งมั่นที่จะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเข้าเฝ้าพร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยงและพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be number one เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขอย่างเหมาะสม โอกาสนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be number one ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี จังหวัดลำปางได้น้อมนำโครงการ To be number one มาใช้ในการพัฒนาวัยรุ่นและเยาวชนภายใต้แนวคิดเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่นเกิดความภาคภูมิใจในตนเองหลีกเลี่ยงและห่างไกลจากยาเสพติด